สวัสดีตอนเช้าจากพัทลุงจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูควายดำน้ำค่ะทุกคน ไปใส่ไปใส่มือนี่
ไปใส่เกาะ
ไปเบิ่งควาย
ไปเบิ่งควาย
เฮ้ยควาย
ไปถ้าเรานั่งเรือจากที่พักเนี่ยเขาจะคิดเท่าไหร่นะพันสอง
พันสอง
อ่าเป็นแบบเหมาลำนะอ๋อนี่เป็นเรือแบบนี้นี่นี่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับอ๋อนี่เขาจะมีเสื้อชูชีพให้ ขอบคุณครับ
มันใส่บ่ได้นะ
ใส่ลองใส่บังก่อน
มันหัก
ตุ้ยขึ้นว่ะ
แค่เขา มีตัวใหญ่กว่านี้ไหมคะพี่ พี่เขากะไซส์ผิด
ลอง <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปดูอะไร
ไปดูควาย
ดูควาย
โคตรหลาย
ไปทุกคน
เอาบ่ไปบ่
ไป <laughs> อ่านี่ครับเราวันนี้เรามากับพี่นิวนะครับพี่นิวเป็นคนพัทลุงเลยใช่ไหม อยู่อยู่บ้านปากปะเลยเหรออ๋อนี่ครับอยู่บ้านปากปะเลยแสดงว่าอยู่กับนี่อยู่กับน้ำมาตลอดเลยไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูควายดำน้ำกันทุกคนข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นสงฝั่งสงขลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะที่เรามองเห็นนี่จะเป็นฝั่งสงขลาแล้วส่วนฝั่งที่เราอยู่นี่เป็นฝั่งพัทลุงนะอยากเห็นแล้วควายดำน้ำ
อืม มันสิเป็นจังใด
<laughs>
ดำจังใด
พี่ก็บอกว่าว่ายเก่งมาก
เออปกติก็เห็นควายแต่เล่นน้ำธรรมดาเนาะไม่เคยเห็นแบบ ดำน้ำ
อันนี้มาเป็นฝูงอ่ะ
เออ
โอ้ยเหมือนเห็นควายแล้วดาว
ใส่ควาย
นู่นนู่นนู่น เป็นฝูงเลย
ใส่
<laughs> นี่เต็มเลยเต็มเลย เดี๋ยวซูมให้ดูเห็นไหม
มันสิลงน้ำบ่ลุง
<laughs>
มันสิดำน้ำบ่
เฮ้ยมันมีควายเผือกด้วยนั่นน่ะ บ้านเท่าเกินควายดอนอันนี้เป็นควายของชาวบ้านที่เขาเลี้ยงไว้ใช่ไหมพี่
เลี้ยงแบบ
เลี้ยงปล่อยเลย
ปล่อยเลย
อ๋อนี่ครับควายที่นี่นะครับเขาจะเลี้ยงแบบปล่อยเลยนะ
อ๋อ อุ้ยอิสระเลยเนาะ
อิสระมากเลย
โอ้
เดี๋ยวผมซูมให้ดู
ยังยางไปใส่กระยางอ่ะ
นี่ครับเต็มเลยเขาจะอยู่กับนกกับไอ้นี่นะอุ้ยเต็มเลย
อุ้ยเราชอบเลี้ยงแบบนี้แหละอิสระมากเลย
<laughs> เจ้าของไม่เหนื่อยเลย
แล้วมันไม่หายเหรอพี่
อ๋อเขาจะกลับเองใช่ไหมอ๋อกลับเองด้วย
อุ้ยควายกลับบ้านเองแม่
มานอนอยู่แถวเนี้ย
อ๋อนี่ครับเขาจะมานอนตรงนี้แล้วมากินหญ้าเสร็จเขาจะกลับบ้านเองเลย
ตัวนั้นควายดอนลุงนั่นเห็นว่านั่น
<laughs> หรือใครว่าน้องน่ารักบ้างครับกดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
น้องนี้หรือน้องนู้น
เออน้องน้องนี้
อารมณ์แบบเธอเป็นใคร
จับฉันมันทำไม
จับฉันมาทำไม
<laughs> เขาจะหากินแล้วก็มาเล่นโคลนอยู่ตรงนี้นะ
เธอต้องใส่เพลงนี้
อืม
บางระจันบางระจัน
<laughs> อุ้ยมีหลายตัวเนี่ยฝั่งนี้ยังน้อยเหรอพี่
น้อยครับผม
อุ้ยพี่เขาบอกฝั่งนี้ยังน้อยนะดาว
ฝูงมันจริงๆอ่ะประมาณสองร้อยตัวได้
ว้า
ว้าว ฝูงมันจริงๆสองร้อยตัวว้าย <laughs> นี่ครับนอนเล่นโคลนอยู่
อันนี้คือแม่เขานะคะสีดำๆส่วนลูกน่ะเป็นควายเผือก
ควายที่นี่เขาจะเลี้ยงปล่อยเลยนะทุกคนนะเขาจะเลี้ยงปล่อยเลยแล้วก็ตอนเย็นเขาจะกลับบ้านเองเลยพี่เขาบอกว่าควายเนี่ยเขาจะเอาตัวไปคลุกโคลน
เพื่อที่จะไม่ดอน
เพื่อที่จะไม่ให้กลางวันในเวลาแดดแรงๆเนี่ยมันจะไม่ร้อน
เออ
เฮ้ยเขาเป็นเทคนิคที่นี่มากเลยนะ
ซัมพ่อผิวเขาบดำเขาเผือกเลยไหมเขากูโค่น
บอกเลยโคตรจีเนียส <laughs> ดู
ผู้ใดว่าควายงงควายฉลาดเด้อ
เออเขาก็รู้นะวิธีแบบอะไรนะแบบไม่ร้อนนะ มาถึงแล้วครับทุกคนข้างหน้าเรา
คือสะพานเฉลิมพระเกียรติค่ะเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะเชื่อมระหว่างสองจังหวัดนะคะคือสงขลากับพัทลุงจ้ะ
อ่า นี่ครับนี่ครับ
นี่เลย
อันนี้เป็นสะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าสะพานเอกชัย
ยาวประมาณห้าจุดห้า
อ่า
กิโลเมตรค่ะทุกคน
ใช่ครับผมเชื่อมระหว่างอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ใช่แล้ว
ไปที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
แล้วใครคนพัทลุงดูอยู่กดหนึ่งมา
อ่า
คนสงขลาดูอยู่กดสองมาจ้าดูคลิปจากจังหวัดไหนกันบ้างมาคอมเมนต์กันจ้า
นี่ครับยาวมากเลยอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับผม นี่
นู่น
เชื่อมระหว่างสองจังหวัดเลย ห้าจุดห้ากิโลนะถือว่าถือว่ายาวมากเลยนะโอ้นี่เห็นไหมชาวบ้านกำลังหาปลานี่ครับพี่เขากำลัง
ยาวมาก
ทอดแหอยู่
โอ้ยเขายืนบนแพไปเรื่อยๆเลย
อ่าโอ้โห เยอะมาก
มันสีดำน้ำบ่ฮู้
<laughs>
อยากเห็นควายดำน้ำนี่
โอ้ย ดาวเป็นร้อย
ควายหลายแห้ง โคตรหลายเลยอ่ะ
เป็นร้อยอ่ะ
ลุงมันสิลงน้ำแล้วลุง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อุ้ยโคตรเยอะอุ้ยปลาปุ่มห้วยอุ้ย ลอยไปแล้ว อุ้ยไปเป็นฝูงเลยอ่ะ อุ้ยน่ารักมากอันนี้ควายว่ายน้ำนะคะทุกคนเป็นฝูงเลย เต็มเลยนะคะอุ้ยทุกคนอันนี้อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ
ที่นี่นะครับทะเลน้อยจะมีควายนะครับที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้นะครับเขาจะมาหากินคือเขาจะเลี้ยงธรรมชาติเลยเลี้ยงเปิดเลยปล่อยให้น้องแบบ เดินเล่นไปกินนู่นกินนี่ตามธรรมชาติเลยครับแล้วก็ที่เขาชอบมากคือบัวแดงเวลาเขากินอิ่มเสร็จแล้วนะเขาจะไปนอนอาบแดดอยู่บนฝั่งนี่ครับหาดูยากนะครับควายที่นี่นะครับพี่เขาบอกว่ายน้ำเก่งมากอยู่กันเป็นฝูงนะครับ
ควายว่ายน้ำค่ะป้ามาเป็นฝูงเลยข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะคะอันนี้น้องหากินโดยธรรมชาติเลยนะคะเขาเลี้ยงแบบปล่อยอิสระเลยนะคะเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่มาอีกมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ ทุกคนดู อุ้ยน่ารักมากเลย
โอ้ยฝูงควาย นี่ครับกำลังว่ายน้ำมาเลย เยอะมาก
เยอะมาก
เดี๋ยวผมให้ดูตรงโน้น นี่ครับว่ายน้ำข้ามคลอง
โอ้ยทุกคนเยอะมากเห็นแต่ควาย
เต็มเลย เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับใครมาเที่ยวพัทลุงนะต้องห้ามพลาดเลยนะครับคือการมานั่งเรือเที่ยวทะเลบัวแดงแล้วก็ไปเที่ยวทะเลน้อยนะครับไปดูควายดำน้ำนะทุกคนนะสุดยอดไหมดาว
สุดยอด
<laughs> สำหรับทริปนั่งเรือนี้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะทุกคนนะขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สนุกมาก
อ่า